กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก จังหวัดกระบี่ได้รับเกียรติจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14 ประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 2-5 พฤษภาคม 2565 โดยใช้ชื่อเกมการแข่งขันในครั้งนี้ว่า ทุ่งฟ้าเกม เกมกีฬาเพื่อมิตรภาพและภราดรภาพเพื่อความเป็นมิตรและความเป็นพี่น้อง สัญลักษณ์การแข่งขัน ใช้ดอก Tungfah มาสคอตนำโชค น้องช้างอุดมโชค จัดการแข่งขัน 9 ชนิดกีฬา กรีฑาแข่งขันณสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ วิ่งมินิมาราธอนแข่งขันณลานพระอาทิตย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กอล์ฟแข่งขันณสนามกอล์ฟปากาไสคันทรีคลับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต วูดบอลแข่งขันณสวนสาธารณะทารา ลีลาดแข่งขันณห้องประชุมกิ่งจันทร์โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เปตอง แข่งขันณสนามฟุตบอลโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ แบดมินตัน แข่งขันณสนาม KB กระบี่ แอโรบิกมวยไทย แข่งขันณหอประชุมโรงเรียนเมืองกระบี่ ตะกร้อตะกร้อเตะทน และหมากรุกไทย แข่งขันณสนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่
Tungfah เกมกีฬาผู้สูงวัยเราเชิญชวนเพื่อนไทยมาร่วมกันแข่งขัน เราชาวกระบี่ยินดีต้อนรับสู่อันดามันมาร่วมกันแข่งขัน สานไมตรีด้วยกีฬาแหล่งถ่านหินถิ่นห้อยเก่า
จังหวัดกระบี่ มีความพร้อมในการจัดการแข่งขันทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสนามแข่งขัน
กามหาดทรายใต้ทะเลก็สวยสด มรกต อันดามัน
สถานที่พัก
สวรรค์เกาะพีพี
สถานที่ท่องเที่ยว
อายุเป็นเพียงตัวเลขอย่าให้ใครมาเบรกด้วยคำว่าชรา จะ60 70ก็แค่ไว้ให้ก้าวมาด้วยใจอย่างมุ่งมั่นที่ Tungfah
และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
เป็นยาบำบัดให้แข่งขาที่ติดขัดขจัดด้วยเกมกีฬา
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวกระบี่ทุกภาคส่วนร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่น่ารักและให้การต้อนรับคณะนักกีฬาและผู้มาเยือนจากทั่วประเทศ ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ด้วยมิตรไมตรี และรอยยิ้มแห่งมิตรภาพ ทุ่งฟ้าเกม ครั้งที่ 14 ประจำปี 2565 ระหว่าง 2-5 พฤษภาคม 2565 ณ จังหวัดกระบี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่เกาะติดทุ้งฟ้าเกมส์อีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะเราไลฟ์สดนะคะให้กับทุกๆท่านได้ติดตามนะคะว่าสถานที่จริงๆตรงนี้ที่ปิ่นกำลังนั่งอยู่นะคะก็คือที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ค่ะแล้วก็เป็นการไลฟ์สดต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะโดยทุกท่านค่ะสามารถติดตามผ่านทางเพจนะคะทุ้งฟ้าเกมนะคะเพจของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่นะคะเพจสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ค่ะแล้วก็เพจอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายของพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่จะสามารถช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนตรงนี้อย่างมากๆเลยในทุกๆเพจด้วยนะคะและในวันนี้ค่ะปิ่นก็มีโอกาสนะคะได้อยู่กับท่านประธานชมรมกีฬาผู้สูงอายุของจังหวัดกระบี่ค่ะที่มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนั่นก็คืออาจารย์ชิตหนูแท้นั่งอยู่กับปิ่นตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชิตหนูแท้นะคะปิ่นต้องขอแนะนำสักนิดนึงนะคะว่าอาจารย์ชิตเนี่ยค่ะก็คือเป็นอดีตนะคะอาจารย์ตอนเราเป็นสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่นะคะและ อาจารย์นะคะเกษียณอายุราชการมาณปัจจุบันนี้อาจารย์อายุ 80 ปีค่ะคุณผู้ชมคะ80 ปีเกษียณมาแล้ว 20 ปีแต่ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะคุณลุง สุดยอดมากๆเลยนะคะสุดยอดมากๆเพราะว่าหลังจากที่ท่านเกษียณไปแล้วนะคะก็ยังมาออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องยกเว้นก็คือวันที่ฝนตกนะคะตรงนี้ค่ะก็จะเห็นทุกครั้งเลยนะคะคุณลุงนะคะมาออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำเลย คุณลุงคะถามแนวคิด กีฬากับผู้สูงอายุ ตรงนี้ มีแนวคิดยังไงคะลุงคะ
คือคำว่ากีฬาเนี่ย มันมี คุณค่ามหาศาลเลย
อืม
ไม่ว่าคุณค่าที่มีต่อเยาวชน
ค่ะ
บุคลากรทุกหน่วยงาน
ค่ะ
รวมมาถึงผู้สูงอายุ
อืม
ซึ่งมีคุณค่ามากที่สุด
ค่ะ
เพราะว่า เด็กๆเยาวชน ออกกำลังกายเพื่อการเจริญเติบโต
อืมเสริมความแข็งแรง
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คนที่อยู่ในวัยทำงาน ออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายเพื่อพัฒนางาน ทางหนึ่ง
ค่ะ
แต่ผู้สูงอายุที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
การออกกำลังกาย สามารถจะ ฟื้นฟูร่างกาย
ค่ะ
ซึ่งกำลังถดถอย
อืม
ให้กลับคืนมา
ค่ะ
ส่วนนี้ จัดว่า เป็นส่วนที่มีคุณค่ามากมากกว่าที่จะให้ผู้สูงอายุกินยาเสียอีก
อืม
นั้นเหมาะสมแล้วที่ มีการกล่าวว่ากีฬาเป็นยาวิเศษถูกต้อ้งเลยครับ
โอ เยี่ยมมากเลยค่ะกีฬาก็คือเป็นยาอายุวัฒนะเลยทีเดียวเป็นยาวิเศษของผู้สูงอายุเลยทีเดียวนะคะซึ่งตลอดช่วงเวลาวัยแต่ที่ผ่านมานะคะก็คืออย่างที่คุณลุงบอกเลยก็คือสร้างความเจริญเติบโตว่าอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่าพอเป็นวัยผู้สูงอายุเนี่ยก็คือกลายเป็นยาอายุวัฒนะหรือเป็นยาวิเศษเลยทีเดียวนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นแนวคิดของคุณลุง
ยาวิเศษ ใช่ใช่
มันจริงมากๆเลยแล้วมันสุดยอดมากๆซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความตระหนักกับเรื่องกีฬาตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงปัจจุบันเลยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่เราตระหนักแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็ดูแลอยู่ตลอดเวลากับเรื่องของการเป็นเมืองกีฬาด้วยกระบี่ Sport City นะคะแล้วก็เราต้องส่งเสริมตั้งแต่วัยเยาว์ไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเลยนะคะและลุงเป็นประธานมา 13 ปีตลอดระยะที่มีการแข่งขันกีฬา
ครับ
ผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยมา 13 ครั้งเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงลุงเล่าให้ฟังบ้างค่ะ
คือ ในการ ทำกีฬา
กระบี่เมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก จังหวัดกระบี่ได้รับเกียรติจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14 ประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 พฤษภาคม 2565 โดยใช้ชื่อเกมการแข่งขันในครั้งนี้ว่า ทุ่งฟ้าเกม เกมกีฬาเพื่อมิตรภาพและภราดรภาพเพื่อความเป็นมิตรและความเป็นพี่น้อง สัญลักษณ์การแข่งขัน ใช้ดอก Tungfah มาสคอตนำโชค น้องช้างอุดมโชค จัดการแข่งขัน 9 ชนิดกีฬา กรีฑาแข่งขันณสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ วิ่งมินิมาราธอนแข่งขันณลานพระอาทิตย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่กอล์ฟแข่งขันณสนามกอล์ฟปากาไสคันทรีคลับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต วูดบอลแข่งขันณสวนสาธารณะทารา ลีลาศแข่งขันณห้องประชุมกิ่งจันทร์โรงเรียน